สวัสดีกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Greancastgameing Channel นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมนะฮะโบกี้บุ๊กกับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน0.12.1 alpha นั่นเองนะฮะ ก็มาอยู่กับเซิร์ฟอะไรไม่รู้นะฮะ ก็เจ้าของเซิร์ฟเขาลืมนะฮะ เดี๋ยวจะไปถามเจ้าของเซิร์ฟอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวจะไปถามอีกทีนึงนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าจะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้แล้วกันนะฮะ ก็ ไม่ต้องตกใจนะฮะว่าทำไมเห็น skin ผมหลายๆคนเลย ก็มันเป็น bug ของ 0.12 อยู่นะฮะ ก็ คือถ้าใครเข้ามาหลังจากที่เราเข้ามาเนี่ย ก็จะเห็น skin ของเขาจริงๆ อย่างเช่นคนนี้ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้ ก็เลยเห็น skin ของเขานั่นเองนะฮะ แต่คนที่เรามา โอ้ย เฮ้ย เป็นสไลเดอร์เลย <laughs> โอเคครับ ก็ เจ้าของเซิร์ฟเขามาบอกขอให้โปรโมทให้หน่อยนะฮะ ก็โอเค จะมาโปรโมทให้นะฮะ ก็ไหนๆก็ไม่มีคลิปอยู่แล้วนะฮะ ก็เขาให้ OP มาก็เลย game mode 1ซะเลยนะฮะ เอาไว้บินนั่นเอง ก็โอเค จะมีไปดูที่ info กันเลย หรือว่ากฎนั่นเอง นะฮะ ไปดูกันเลย ไปฟืบ ชึบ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  กฎข้อแรกนะฮะ ก็ห้ามขอ OP GM1 GM1 ก็คือ game mode 1นั่นเองนะฮะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือโหมดสร้างสรรค์นั่นเองนะฮะ ห้ามขอนะฮะ ข้อที่2ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นอื่นเข้ามาในเซิร์ฟนี้ อย่างเช่นว่าคุณอยากจะโปรโมทเซิร์ฟคุณ อย่างเช่นสมมุติเซิร์ฟคุณA1111 อะไรเงี้ย แล้วคุณก็มาพิมพ์ A1111 ในเนี้ย ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทให้เซิร์ฟตัวเองนะครับ ก็ห้ามนะฮะ ข้อ3ห้ามด่ากันนะฮะ งดคำหยาบทุกชนิดนะฮะ ข้อ4ก็ ข้อ4ไม่มี เวน ข้ามไปข้อ6เลย ไม่เป็นไร ข้อ6ข้อ 5ข้อ5ก็ห้ามให้ OP Game Mode 1 หรือ GM1 แล้วนะฮะสำหรับอันนี้ก็น่าจะเป็นสำหรับพวกแอดมินนะฮะ ที่มี OP นะฮะ ไม่งั้นเขาจะแบนนะฮะ ส่วนข้อที่6ก็ห้ามทำลายของใน spawn กับ PVP ไม่งั้นแบนนะฮะ ก็คือใน spawn น่าจะเป็นสำหรับข้อ5ข้อ6รู้สึกว่าน่าจะเป็นสำหรับOP นะฮะ คนที่ได้ OP นะฮะ โอเค เฮ้ย Anvil นี่หว่า ก็ ถามว่าเซิร์ฟเขาสวยไหมก็สวยนะสวยสวยสวยผมว่าสวยเลยรายละเอียดก็ใช้ได้ นะฮะ อะไรวะเนี่ย นี่มันคืออะไร แต่ ชอบรายละเอียดถุยรายละเอียดเขาสวยดีนะฮะ สวยสวยสวยใช้ได้ใช้ได้ เราไปที่ info แล้วใช่ไหม ต่อมาก็จะเป็น แอดมิน นะฮะไปดูที่แอดมินกันเลย
เป็นกลุ่มๆได้ก็คือกลุ่มที่
พื้นก็ทำด้วย
1 คนครับได้แก่
วูหรือว่าขนแกะนั่นเองนะฮะ7สีนะฮะ ก็รายชื่อแอดมินก็มีเยอะสักขนาดนี้เลยฮะก็มาอ่านกันเอานะฮะ อ่านไม่ไหวไม่วนไม่ไหวจริงๆจังหวะนี้ ก็มาอ่านกันได้นะฮะ เป็นเซิร์ฟของ LET นะฮะก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบ LET ก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะฮะ ต่อมา Shop and Sale ก็ยังรู้สึกว่า Shop and Sale ยังไม่ได้ทำนะฮะยังไม่ได้ทำก็มี plugin แล้วแหละแต่เขายังไม่ได้ทำนะฮะ แล้วก็ warp นะฮะ warp ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟนี้เขาทำนานหรือยังนะฮะ ชึบ warp ก็มี3 warp นั่นเองมี warp warp 3-4 warp อ่ะก็มี warp Home Zone Home Zone ไปดูกันปุ๊บ warp HC Home Zone HC ย่อมาจาก Home Zone นะฮะก็ นี่ก็เป็นโซน Home Zone สร้างบ้านนั่นเองนะฮะก็เอาไว้สร้างบ้านกันนะฮะใครอยากถ่ายรูปตรงนี้ก็มาถ่ายกันได้เลยนะฮะ ขอเซลฟี่หน่อยนึง ขอเซลฟี่หน่อย เงอะ เงอะ
ถัดมาอีกกลุ่มหนึ่ง
เงอะ
เป็นกลุ่มที่3
หมด เรนโบว์ เอา เชบ เชบเชบ ถ่ายรูปแป๊บ แชะ เรียบร้อย
เป็นตัวกลางรับเงินจาก2คนแรก
ชึบชึบ
ส่งให้กับทีมปฏิบัติการ
โอ้เช่ไปเปิดอะไรมาเนี่ย เมื่อกี้ผมเปิดอะไรวะ
ถัดมากลุ่มที่4ครับ
ผมไปเปิดอะไรวะเมื่อกี้
ผู้สนับสนุนเรื่องของ
ช่างมันเถอะ
แล้วก็สนับสนุนเรื่องของพาสปอร์ต
โอเค
จะมี2คน
ชึบ
ชายชาวต่างชาติทั้ง
บันทึกเสร็จยัง
แล้วก็
โอเคบันทึกแล้ว
อยู่
อันนี้ก็คือ home zone สร้างบ้านนั่นเองนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแคมป์เหรอ
ที่พามือระเบิดหลบหนีทั้งสิ้นเนี่ยคาดการณ์ว่ามี7คน
น่าจะเป็นแคมป์แคมป์เขาก็ทำสวยดีนะโอ้ยพอไปเปิดอะไรมาเนี่ยผมเมื่อกี้ แหลกเลย
ชาติปากีส
Water นี่แน่เลย น่าจะใช่ อ่ะ กลับกันดีกว่า ครับ spawn หรือ spawn นั่นเอง เย่ teleport to spawn ไปที่วาร์ปใหม่ วาร์ปอยู่ไหนวะวาร์ปอยู่นู่น บินไปดีกว่าเพื่อการไม่ให้เสียเวลา ก็ PVP แดงกับ PVP น้ำเงินนี่ก็ยังไม่รู้นะฮะว่า มันเป็นยังไงก็ถ้าใครอยากรู้ก็เข้ามากันเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่า PVP เนี่ยจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยถูกชะตากับ PVP นะฮะ ก็ กดเข้านี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายสีแดงนะฮะ ไปสู้กันแล้วอันนี้ก็จะเป็นวาร์ปสร้างเมืองเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกัน มาดูสิ ว้าวเป็นวาร์ปสร้างเมืองนั่นเองนะฮะ ก็โหดก็โหดโหดโหด ก็อ่ะ ขอถามหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่รู้นะครับ ทับ enchant นะครับ มันใช้ยังไงครับ <laughs> นะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะฮะ ก็คือ เดี๋ยวนะ ทับ enchant player enchantment ID enchantment ID enchantment ID รู้สึกว่าจะเป็น ID ID นั่นหรือเปล่า ID enchant หรือเปล่า แล้วก็ well เดี๋ยวนะ ผม game mode แป๊บหนึ่ง จะได้ฝึกสอนไปด้วยเลย ถ้าใครไม่ได้ดู ก็ถ้าทำได้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ดูก็ลาก่อยนะฮะ เอ้ย มาไงวะ แอปเปิล อ๋อ เมื่อกี้ผมไปโดใครเขามาไม่รู้ <laughs> ขออภัยด้วย เขาโยนให้กันอยู่ ผมก็รีบวิ่งไปโดเลย enchant ID เหรอ ID อะไรอะ เดี๋ยวลองที่ ถ้ามันได้ก็สำหรับคนที่ดูก็ดีไปนะฮะ ไม่ได้แฮะ มันรหัสอะไรอะ ID อะหรือว่าเดี๋ยวนะ enchant boogie book อ่ะ ลองใส่ชื่อไปสิ เอาเป็น power 1แล้วกัน ได้แล้ว งา enchanting เรียบร้อย bow เป็น protection 1นะฮะ โหดมาก ไหน ก็นะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ก็โชคดีสำหรับคนที่ ดูที่ทำไม่เป็นนะฮะ ถ้าใครทำไม่เป็นแล้ว อยากทำเป็นก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ดีไปนะฮะ แต่สำหรับคนที่ดูไม่ไปที่ทำไม่เป็นนะฮะแล้วไม่ได้ดู ฮะ ก็เสียใจด้วยนะฮะ ก็เป็นวิธีการ enchant นั่นเองนะฮะ เพราะว่าในนี้รู้สึกว่าจะไม่มีโต๊ะ enchant นะฮะ ใครที่ดูก็ดีไปจนถึง ใครดูจนถึงตอนนี้ก็ดีไปนะฮะ โอเค กลับ spawn ดีกว่า เชิบก็เซิร์ฟนี้ยังไม่มีอะไรมากนะฮะ ถึงจะสวยก็เหอะแต่ ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ก็หวังว่าเขาจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลงไม่รู้นะว่าจะลงคลิปสอน Nightcore ทำ Nightcore หรือเปล่า ทำในมือถือนั่นเองนะฮะ แต่วันนี้จะ ลงคลิปนี้ก่อนนะฮะ โปรโมทเซิร์ฟอะไรไม่รู้นะฮะ EP 5 แล้วนะฮะ โอเคไปดูแคมป์วาร์ปสุดท้าย อ๋อ ก็คือตรงนี้นี่เอง โอเค ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะฮะ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เชิบเชิบอยากให้โปรโมทเซิร์ฟไหนก็ add ไลน์ add เฟซหรือว่าคอมเมนต์ไว้นะฮะ ทางที่ดีให้ add ไลน์หรือ add เฟซมาจะดีมากนะฮะ เพราะว่า ผมจะได้ตอบในทันทีเลยนะฮะ เผื่อผมจะได้ขอ OP ไว้ด้วยในการบินรีวิวนะฮะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ See you.
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love.